เปิดให้ลงทะเบียนเราชนะรับการเยียวยาโควิดระลอกใหม่กล้องเข้าให้หน่อยสิ
อืม ไหน
ลองพิมพ์ซิเดี๋ยวเช็คกันแบบ real time ตอนนี้เลยว่าเราชนะตอนนี้สิทธิ์เต็มหรือยัง
ครับ เออ
www นะคะ
อันนี้คือเป็นรอบใหม่เลยใช่ไหมหรือว่ายังไงแบบเราชนะ
dot ใช่ เราชนะ .com เนาะ
อืม
รบกวนลูกเพจเวลาใครที่จะพิมพ์เข้าไปเนี่ยให้พิมพ์เองเต็มๆเลยนะคะ www.เราชนะ
ครับ
.com เนาะต่อให้มันจะขึ้นที่เป็นเหมือนลิงก์แบบว่ามีคนกดเข้าเยอะแล้วมันจะโผล่มาอัตโนมัติไม่ต้องกดเนาะเพื่อความปลอดภัยของ
อือหือ อืม
Account แบบของ User อะค่ะ
อืม
ของเบราว์เซอร์
อ่ะระหว่างเช็คเดี๋ยวชงกาแฟกันก่อนเดี๋ยวได้เลย
ฝากชงหน่อยฝากชงหน่อย นี่มันก็จะขึ้นมาหน้าแบบนี้นะคะเดี๋ยวกดดูก่อนว่าสิทธิ์เต็มหรือยังเช้าวันนี้
นะครับ อื มแล้วลูกเพจล่ะครับมีใครลงทะเบียนบ้างหรือยังครับใครลงทันลงไม่ทันยังไงบ้าง
มีใครรอลง
รอลง
ทะเบียนเราชนะวันนี้ไหมคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวหนูลองทำให้ดูเลยตอนนี้เลยแป๊บเดียวเนาะ
แน่นอนนะครับตอนเช้าๆ ทานกาแฟกัน
ใช
หอมกรุ่นตอนเช้านะครับกับเนสกาแฟสูตรใหม่
่ นี่นะคะ
อ่ะขอถามนิดนึงมีใครยัง ดื่มเนสกาแฟสูตรใหม่บ้างไหมฮะ
อร่อยมากนะในกาแฟเรดครับสูตรใหม่
หืมมีใครดื่มบ้างไหมครับลูกเพจ
สิทธิ์ยังได้พอได้อยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่นะ
แต่ว่าของหนูมันจะไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าหนูเป็นบุคคล มีงานเนาะหมายถึงว่าอยู่ในประกันสังคมมาตรา33ค่ะแต่ว่ายังได้อยู่อ้อยสิทธิ์ยังไม่เต็มพี่ยาได้ไหม
อืม ครับ เออ
เหมือนจริงๆแล้วมันจะยังไม่ขึ้นอัปเดตให้เราว่าสิทธิ์เต็มหรือไม่เต็มแต่
อืม
มันต้องให้กรอกข้อมูลไป
ว่าอยู่ที่ว่าเราอะลงทะเบียนไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี
อือฮะ
ยืนยันมาอีกทีว่าเราอะได้รับสิทธิ์หรือเปล่าจะไม่เหมือนโครงการที่ผ่านมา
อืม
อ๋อที่แบบบอกได้เลยใช่ไหมคะเออใช่อันนี้ต้องกดไปอ่ะมาเรามาอัปเดตกันหน่อยดีกว่าเราชนะเมื่อสักครู่เช็คแล้วก็มันต้องรอเนาะหมายถึงว่าเราต้องกรอกข้อมูลเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะบอกสำหรับเราชนะอ่ะเดี๋ยวพามาดูวิธีการลงทะเบียนเราชนะกันค่ะ
อ๋อ อ่ะ อืม ครับ ครับผม
น้องจ๋าขึ้นกราฟิกให้หน่อย
อือหือ
ลงค่ะลงได้แล้วว้าย
ลงยากไหมพี่ป้าลงยากไหม
คุณพี่หนูต้องอ่านว่าไงดีเนี่ย
สวัสดียามเช้าครับ
คุณพี่ระเบียบรัฐคุณพี่ระเบียบรัฐบอกว่าลงทะเบียนเราชนะได้แล้วนี่ภาพนะคะตัวอย่างการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ
อือหือ
ถ้าเราพิมพ์เข้าไปอย่างที่หนูบอกเมื่อกี้เนาะ www.เราชนะ.com นะคะรบกวนให้ทุกคนพิมพ์เองให้มันครบเนาะนี่มันก็จะขึ้นมาหน้านี้โครงการเราชนะแบบนี้นะคะแล้วก็กดลงทะเบียนใหม่สีแดงๆ
อืม อือหือ
ตรงกลางฝั่งซ้ายมือลูกเพจนี้เนาะ
ครับ
แล้วมันก็จะไปโผล่ตึ้งหน้าฝั่งด้านขวานะคะก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราอ่านรบกวนทุกคนอ่านให้รอบคอบก่อนเนาะอ่านให้ครบทุกตัวแล้วก็กดยอมรับ
อืม อืม อ่านให้ละเอียดนะฮะ ครับ
ข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขตามนี้เสร็จแล้วติ๊กยอมรับเสร็จแล้วก็กดยืนยันนะคะแล้วมันก็จะไปที่หน้าถัดไป
อืม ครับ อ่า
อ่ะหน้าถัดไปก็จะเข้ามาแบบนี้ดูที่ฝั่งซ้ายมือนะคะในกรอบสีฟ้าๆเนี่ยมันก็คือให้เราเนี่ยลงข้อมูลของเราอ่ะ
อืม ครับ
ชื่อนามสกุล
ชื่ออะไร
นายนางสาวนางฟ้าก็ว่ากันไปเด้อย่างหนูอะหนูก็จะใช้นางฟ้าเนาะ
อ่า <laughs> เออ
ก็คงลงทะเบียนไม่ได้แหละ
<laughs> ไม่ผ่านตรวจสอบชื่อแล้วไม่ผ่านนะครับ
ไม่ผ่าน ตรวจสอบอ่ะนี่นะคะก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ะคำนำหน้าชื่อนามสกุลจริงใครมีชื่อกลางอ่ะใครอาจจะมีแบบว่า
อืม ครับ ชื่อกลางใครอินเตอร์หน่อยเออ
ครอบครัวอินเตอร์นิดนึงก็จะมีชื่อกลางก็มีให้กรอกด้วยนะคะแล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชนแล้วก็เลขข้างหลังบัตรประชาชน
ครับ ครับ
แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะคะเสร็จแล้วกดยืนยัน
อืม
ก็มีอย่าลืมกรอกเบอร์โทรศัพท์สิ่งสำคัญคือเบอร์โทรศัพท์เพราะว่าต้องรออะไรกล้อง
อ่ะสำคัญนะ นะฮะ ต้องรอ SMS เข้ามา
รหัส OTP ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยนะคะแล้วก็ที่ทุกคนมีประเด็นกันทุกรอบเลยในการลงทะเบียน
เออ ทุกรอบเลยไม่ว่าจะโครงการไหนนะครับ OTP นี่แซงหน้าเลยนะครับ
ใช่อ่ะพอกรอกเสร็จแล้วก็กดอัปเดตข้อมูลยืนยันไป
อือหือ
อ่ะหน้าถัดไปค่ะ นี่แล้วมันก็จะตึ้งขึ้นมาเด้งที่ฝั่งซ้ายมือนะคะลูกเพจให้รอกรอก
ครับ
OTP อ่ะระหว่างนี้รอเลยจ้ะโอ้ยเข้าหรือยัง OTP เข้าหรือยัง
เออ รอลุ้นนะฮะ
พอได้รหัส OTP มาแล้วนำไปใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมฝั่งซ้ายมือได้เลยแล้วก็กดยืนยัน OTP นะคะแล้วมันก็จะตึ้งมาที่ฝั่งขวาระบบได้รับข้อมูลของท่านแล้วรอตรวจสอบผ่าน
ครับ
SMS นะคะแต่คราวนี้ในหน้านี้ทุกคนไม่ต้องงงเนาะในส่วนของใครที่เคยลงทะเบียนในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ ทำ อืม
หรือว่าบัตรคนจนนะกล้องที่
ที่เราเรียกกันน่ะอืม
ภาษาเรียกกันง่ายๆนะคะใครที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนแล้วมันก็จะเด้งที่หน้าฝั่งด้านซ้ายมือแบบนี้บอกว่า
ครับ
ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เนื่องจากอยู่ในระบบกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่ต้องตกใจไม่ต้องลงทะเบียนเดี๋ยวอันเนี้ยเขาจะรันเงินเข้าแบบออโต้ให้เลยอัตโนมัติได้เลยได้เลยอ่ะส่วนฝั่งขวานี่นะคะก็เหมือนกันแต่จะเป็นในกลุ่มคนละครึ่ง
ครับ อ่า อ๋อได้เลย ได้เลย อืม
เราเที่ยวด้วยกันที่เคยลงทะเบียนแล้วมีฐานข้อมูลไว้แล้ว
ครับ อ๋อ
ก็มันก็จะเด้งแบบนี้ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เหมือนกันแล้วก็จะบอกเนี่ยค่ะบอกเงื่อนไขว่าเพราะว่าอยู่ในกลุ่มคนละครึ่งแล้วอยู่ในกลุ่มเราเที่ยวด้วยกันแล้วนะคะก็เป็นแบบนี้แต่ส่วนใครที่ไม่เคยลงทะเบียนอะไรเลยแต่ว่ามีเงื่อนไขต่างๆเช่นไม่ได้อยู่ในประกันสังคมมาตรา33แบบเราที่มีนายจ้าง
อือหือ ครับ ครับ อืม อืมอืม อืม ครับ
อันนี้ลงได้นะคะก็ลงทะเบียนใหม่แล้วก็เนี่ยรอ
อื ม
SMS มายืนยัน
เรียกได้ว่าเปิดใหม่เลยให้ทุกคนเลยที่
ใช่
ไม่ตรงกับประกันสังคมอะนะเออ
ไม่เคย มีฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับรัฐด้วยก็มาลงได้อ่ะคราวนี้มาดูกล้องมาดูว่ากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอ้อเดี๋ยวไปดูก่อนว่าสิทธิ์เราชนะทำอะไรได้หรือว่าไม่ได้บ้างนะคะ
ครับ ครับ อืม อืม อ่ะมีอะไรได้บ้างนะครับ
มีอะไรบ้างมาดูกันแต่ที่แน่นอนย้ำตรงนี้ก่อนเราชนะเงินเราชนะที่จะได้กันเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้จ่ายเป็นเงินสดได้นะกล้อง
อ่ะเหรอแล้วต้องใช้จ่ายยังไงอะครับ
เบิกเงินสดไม่ได้ ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะคะลูกเพจ
เหมือนเดิมอืม
ใช่เพราะฉะนั้นใครที่จะลงทะเบียนเราชนะโหลดแอปเป๋าตังมาก่อนเลยจ้ะ
อ๋อ
โหลดแอปเป๋าตังมาก่อนนะคะอ่ะดูเราชนะทำอะไรได้บ้างเราชนะจ่ายค่าสินค้าจ่ายค่าเครื่องดื่มค่าอาหารต่างๆได้สินค้าคืออะไรเช่นมันจะเป็นพวกเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม ขนมอย่างนี้เหรอ
ซูเปอร์มาร์เก็ตที่เข้าร่วมกับโครงการ
อ่าอ่า ร้านธงฟ้าเข้าร่วมไหม
ร้านธงฟ้าอะไรแบบนี้สามารถจ่ายสินค้าในร้านนั้นได้
ครับ อืม
ฟาร์มมาร์ทบางสถานที่บางแห่งก็ใช้ได้นะคะประมาณนี้เครื่องดื่มเหมือนกันที่ไหนมีป้ายบอกสิทธิ์รับสิทธิ์เราชนะรับสแกนผ่านแอปเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอปคนละครึ่ง
อืม ครับ อ่า ครับ อือฮึ
ใครที่ไหนใช้แอปคนละครึ่งได้อันนี้จ่ายเราชนะได้เหมือนกัน
เราชนะได้เหมือนกัน
อาหารเหมือนเดิมร้านอาหารที่มีป้ายบอกเนี่ยแหละเราชนะติดป้ายคนละครึ่งใช้สิทธิ์เราชนะได้นะคะ
ครับ อืม อืมใช้ได้ ครับ
ค่าอุ๊ยอันนี้เก๋ค่าวินมอเตอร์ไซค์เด้
เฮ้ย
อ
เหรอ
ต่อไปนี้พี่วินนอกจากแบบป้ายข้างหลังเสื้อนอกจากจะเป็นป้าย
เราต้องมี QR code แล้วไหม
แนะนำตัวแล้วต้องมี QR code สแกนแล้วเพราะว่าสมมุติเรานั่งมาแล้วก็แป๊บหนึ่งนะพี่จะถึงแล้วสแกนก่อนตึกตึกตึกจอดรถแล้วค่อยยื่นให้พี่วินดูอย่าเพิ่งยื่นตอนขับเด้อลงข้างทางเด้
<laughs> เออ ครับ เออ เออ เออนะก็แบบว่าถึงที่เราค่อยจ่ายเด้อ
เนาะ ใช่นะคะจ่ายค่าวินมอเตอร์ไซค์ได้แท็กซี่ได้
ครับ อืม
รถตู้โดยสารสาธารณะได้นะคะ
เออสะดวกสะดวกนะฮะ
อีกข้อหนึ่งค่าชำระบริการต่างๆอันนี้ก็อันเนี้ยเขาไม่ได้ระบุมาเราก็เลยแบบยกตัวอย่างไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าก็ให้สังเกตเช่นสัญลักษณ์เราชนะ
อืม ครับ
หน้าแบบหน้าหน่วยงานหรือว่าหน้าศูนย์บริการนั้นๆนะคะ
อือฮึ
น่าจะเป็นประมาณนี้
ก็ถ้าไม่แน่ใจว่าจ่ายได้หรือไม่ได้ก็ถามเจ้าของร้านเลยก็ได้นะฮะว่าแบบเออใช้สิทธิ์นี้ได้ไหมนะครับร่วมโครงการหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถามเลยก็ได้ว่าอันเนี้ย ร้านพี่ใช้รับสิทธิ์รับสิทธิ์เราชนะไหมอ่ะในส่วนที่สิทธิ์เราชนะทำไม่ได้บ้างนะคะแน่นอนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นะ อืม อ่ะไม่ได้นะซื้อลอตเตอรี่นี่ไม่ได้นะ
ลอตเตอรี่ไม่ได้นะคะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เออ อ่ะไม่ได้
ไอ้กองเติมหน่อยดีไหม
นะ <laughs> ไม่ได้
ไม่ได้ใช้สิทธิ์ไม่ได้อะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งบุหรี่หรือว่ายาสูบที่มีชื่อเรียกอย่างอื่น
อืม อ
ไม่ได้นะคะสิทธิ์เราชนะใช้ไม่ได้
ื ม อ่าเรียกได้ว่าของมึนเมาไม่ได้
อะไรที่เป็นอบายมุขเนาะอ่ะคราวนี้แล้วมาดูกันดีกว่าว่าในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะเราชนะเขาจะแบ่งจ่ายให้อ๋อ
นะครับ อืม
หลายคนก็จะสงสัยอีกเหมือนกันว่าแล้วเราชนะสิทธิ์เราชนะเงินตรงเนี้ยเริ่มใช้ได้ตอนไหน
อืม
นี่เลยค่ะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคม
ตอนไหนฮะ
2564 กล้อง
กี่เดือนเนี่ยกุมภา
กุมภามีนาเมษาพฤษภา4 เดือน
มีนา สี่เดือน
สิทธิ์เราชนะใช้ได้4เดือนเพราะว่าเขาก็จะเฉลี่ยให้เราไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าคราวนี้สิทธิ์เราชนะเนี่ยสามารถยกเว้นภาษีได้ด้วยนะคะเป็นในกลุ่มบุคคลธรรมดา
นะครับ อืม อืม
แล้วก็ที่สำคัญเราชนะ
<laughs> จิบหน่อยไหมจิบหน่อยไหมอ่านะครับผม
เจ็บคอเนาะ เดี๋ยวจิบก่อน
คือลูกเพจสามารถพูดคุยกันได้นะครับใครที่ลงทะเบียน
หอม
ได้แล้วหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องรอรหัส
ใครลงทะเบียนได้แล้วนะคะอ่ะ
OTP ใช่ไหม
OTP ใช่ไหม
อืม
มาดูกันหน่อยดีกว่าลูกเพจเราชนะในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
แบ่งจ่ายยังไงอ่ะน้องจ๋าขึ้น CG ให้พี่หน่อย
แบ่งจ่ายยังไงนะฮะ
นี่นะคะเนี่ย
อืม
สิทธิ์เราชนะของกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างที่บอกไปคุณมีฐานข้อมูลในระบบของรัฐแล้วก้อง
อืม
ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ซึ่งเงินเนี่ยจะรันโอนให้เองเลยอัตโนมัติในเดือนกุมภาพันธ์
อ๋อ อัตโนมัติ ครับ
นะคะแบบนี้นี่ตามที่ทุกคนเห็นอ่ะเริ่มวันที่5กุมภาพันธ์เลย
ครับ
จากที่ทุกคน จากในกลุ่มแรกต้องบอกงี้ก่อนมันจะมี2กลุ่มเนาะคนที่ ได้รับรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมเนี่ยจะได้เดือนละ300
อืม อืม
อันเนี้ยเขาก็จะเติมให้มันเต็ม700 เพิ่มขึ้นมาให้อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่รายได้เกิน
เติม เป็น 700บาท ครับ
30,000 บาทแต่ไม่ถึง 100,000 บาทต่อปีอันเนี้ยเดิมเนี่ยจะได้เงิน200
อืม
บาทต่อเดือนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ต่อเดือน ครับ
นี่เขาก็จะเติมให้ได้700 บาทเหมือนกัน
อืม
ก็ตามนี้เลยนะคะแบบนี้เลยอ่ะ
แบบตามชาร์ตที่เห็นนี่ใช่ไหม
เนี่ย ใช่ลูกเพจก็ดูวันที่ได้เลยที่เงินจะโอนเข้าเนาะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ675 บาทถึง700 บาทแบบนี้นะคะนี้ตารางโอนเงิน
อืม คือเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมกราคมเนี่ยเอ้ยมีนาคมขออภัยนะมีนาคมจะโอนเข้าทั้งหมด4รอบถูกไหมพี่ต้า
ใช่
เดือนละ 4รอบเนาะ
ใช่เดือนละ 4รอบเดือนละ4สัปดาห์นะคะ
อ่า อือหือ
แบบนี้เลย
ครับผมอ่ะก็ถือว่าลุ้นๆกันนะฮะ
ลุ้นๆกันไหน
สิ่งต่อไปก็คือรหัส OTP อย่างที่ผมบอกนะครับผม
อ่ะ